สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ สิบห้า กรกฎาคม หกห้า รอบบ่าย อัปเดตราคาทองล่าสุด ทองรูปพรรณ ทองคำแท่ง มาอัปเดตรับชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอัปเดตราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองคำครับสำหรับวันนี้ราคาทองโลก Gold Spot นั้นปรับร่วงลงแรงนะครับแต่ว่าค่าเงินบาทอ่อนค่าเลยส่งผลให้ราคาทองคำในประเทศไทยนะครับไม่ได้ปรับลดลงมากแต่สำหรับตอนนี้ราคาทองบวกเพิ่มขึ้นห้าสิบบาทครับ ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ บาทขายออกที่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาทขายออกที่ สามหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาทราคาทองโลก Gold Spot อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด ดอลลาร์ดัชนีเงินดอลลาร์ หนึ่งศูนย์แปดจุดหกสาม จุดส่วนค่าเงินบาทอ่อนค่าที่ สามสิบหกบาทเจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ต่อดอลลาร์ครับ ต่อไปก็จะเป็นราคาทองคำแท่งบวกค่าบล็อกและราคาทองรูปพรรณบวกค่ากำเหน็จโดยเฉลี่ยต้องขอเน้นย้ำนะครับว่าแต่ละร้านจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นส่วนลดและลวดลายนะครับ ทาง TEWAN Channel นะครับทำราคาน้ำหนักตั้งแต่หนึ่งกรัมถึงยี่สิบบาทนะครับให้ได้ตรวจสอบและได้ดูนะครับ ก็สามารถตรวจสอบได้เลยขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้ตลอดมาสวัสดีครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ